เว็บไซต์ที่น่าเชื่อถือและมาแรงที่สุดในขณะนี้ สนใจร่วมสนุกคลิกที่ลิงก์ด้านล่างนี้เลยนะครับ สรุปข่าวสโมสรอาร์เซนอลประจำวันที่ 10 มีนาคม 2512 โดยชายผู้บ้าคลั่งอาร์เซนอลชี้ชะตาโอเว่นเตือนปืน ถ้าแพ้ผีก็เลิกหวัง top four ไปได้เลยไอ้หนู ไมเคิลโอเว่นอดีตแข้งดังหงแดงเชื่อว่าถ้าหากอาร์เซนอลพ่ายแพ้คาบ้านให้กับ Manchester United ในคืนวันอาทิตย์นี้ ความหวังลุ้นพื้นที่ top four ก็อาจจะดับวูบลงทันที ผมมั่นใจว่าอาร์เซนอลเวลาได้เล่นในบ้านตัวเองจะสามารถต่อสู้ได้กับทุกทีม และ Manchester United กำลังบุกมาในฐานะคู่แข่งแย่งชิงพื้นที่ top four กันโดยตรงทำให้แมตช์นี้กลายเป็นศึกใหญ่ที่มีความสำคัญสูงมากทันที หลายคนแอบกังวลว่าอาร์เซนอลเล่นแย่มากๆในเกมยูโรปาลีกที่แพ้กับแลนส์ 3-1 แต่อย่างที่หลายคนบอกนั่นแหละว่าพวกเขาไม่ใช่ทีมที่มีฟอร์มสม่ำเสมออยู่แล้ว เรียกว่าเดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายน่าจะดีกว่า ฉะนั้นฟันธงไม่ได้เลยว่าผลการแข่งขันจะออกมาเป็นเช่นไรบ้าง แต่ถ้าสมมติว่าแมนยูเป็นฝ่ายชนะก็จะนำห่างออกไปเป็น 4 แต้ม ซึ่งนั่นว่ายากเกินไปแล้ว หากปืนใหญ่จะพยายามไล่ตาม ฉะนั้นเจ้าบ้านจะแพ้ไม่ได้เด็ดขาด หากยังหวังถึง top four อยู่ ไม่มีกลัว โซคราติสลั่นปืนใหญ่เป็นต่อปีศาจแดง โซคราติส ปาปาทาคุลอส กองหลังอาร์เซนอลเชื่อว่าพวกเขาเป็นต่อ Manchester United ในเกมวันอาทิตย์นี้ โดยปีศาจแดงเพิ่งทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมสุดสวยด้วยการบุกไปพลิกเอาชนะปารีสแซงต์แชร์กแมงในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกต่างจากปืนโตที่เพิ่งพ่ายแรนส์ในยูโรปาลีกมาไม่ทันไหลนี่เอง ไม่ใช่เพราะเราเล่นในบ้านของตัวเองนะ โซเครติสตอบคำถามว่า Manchester United เป็นต่อในเกมนี้หรือไม่ เรารู้ตัวเองว่าสามารถทำอะไรได้บ้าง เราจะลงสนามด้วยความมั่นใจและทุกอย่างก็จะออกมาดีเอง นี่คือเกมที่สำคัญแต่ทุกคนก็พร้อมแล้ว แน่นอนว่าเราได้ดูเกมกับเปแอสเชแบบคนอื่นๆนั่นแหละ แต่เราก็พร้อมสู้และจะทุ่มเต็ม 100% ให้กับเกมวันอาทิตย์นี้อย่างแน่นอน ลดแรงกดดัน เอเมรี่ชี้เกมผีเปล่าตัดสิน top four อูไอเอเมรี่ผู้จัดการทีมอาร์เซนอลเชื่อว่าการเจอกับ Manchester United ในวันอาทิตย์นี้ไม่ใช่เกมที่จะตัดสิน top four แต่อย่างใด เราเคยเจอกับบิ๊กทีมและบางช่วงเวลาก็แสดงให้เห็นถึงว่าเราสามารถสู้กับพวกเขาได้ แต่ก็ยังไปแพ้ ซึ่งมันก็คือสิ่งที่เกิดขึ้นไปแล้วกุนซือโลกิกล่าวไว้ เกมวันอาทิตย์ที่กำลังจะมาถึงเราต้องทำงานด้วยแท็กติกที่แตกต่างออกไป เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพที่สูงสุดในการเล่นให้กับพวกเขา มันไม่ใช่เกมที่จะตัดสิน เพราะมันเป็นเรื่องของความต่อเนื่องมากกว่า เราต้องเล่น 32 เกม และเจอกับ Manchester United ในวันอาทิตย์นี้ก็คือหนึ่งในนั้น แน่นอนว่ามันเป็นเกมที่สำคัญมากๆ เพราะ 3 คะแนนนั้นมีความหมายกับทั้งเราและพวกเขา แต่มันก็จะไม่ใช่จุดตัดสินแต่อย่างใด และนี่ก็เป็นสรุปข่าวสโมสรอาร์เซนอลประจำวันที่ 10 มีนาคม 2512 โดยชายผู้บ้าคลั่งอาร์เซนอลเว็บไซต์ที่น่าเชื่อถือและมาแรงที่สุดในขณะนี้สนใจร่วมสนุกคลิกที่ลิงก์ด้านล่างนี้เลยนะครับ